Baby, you are just.
เฮ้ย เหนื่อยจัง
ออกกำลังกายมันก็คุ้มนะ
อ่ะ น้ำ
เออ จากน้ำสกปรกกระปรก มาเป็นน้ำสะอาดให้เรากินได้ไงวะ เคยสงสัยมั้งปะ
เออ ใช่ เนี่ยแถวบ้านเราอะมีโรงงานน้ำประปาอยู่อะเราลองไปสอบถามคนที่อยู่ในโรงงานกันดีไหม
เป็นความคิดที่ดีนะ ไป เราไปกัน
ปะ
바라보는 시선이 느껴질 때 돌아보면 언제나 네가 서 있어. Hey girl. 고개 돌려 먼 곳을 봐도 놀라지 않은 척 해봐도 나는 알아 왜 네가 내 주위를 맴도는지.
อ๋อ สิ่งที่เราคิดไว้อะว่าโรงผลิตน้ำประปาวัดสำแลอะจริงๆแล้วมันไม่ได้ผลิต มันเป็นโรงงานสำหรับสูบน้ำและส่งไปที่ หลักๆคือสามเสนบางเขนธนบุรีสามที่เหล่านี้มีไว้เพื่อผลิตน้ำและทำให้เราดื่มเราใช้ได้ถึงทุกวันนี้
ลองดูที่คลองประปานั่นสิ มันไม่มีขยะเลย เพราะว่า ในโรงงานสูบน้ำประปา มันมีเครื่องกรองขยะอยู่ ก็ทำให้ ในคลองประปามันไม่มี ขยะเลยสักชิ้น
นอกจากมั่นใจว่าจะไม่มีขยะแล้วนะ ยังมั่นใจได้ว่าในคลองเนี้ยจะไม่มีสารเคมีที่ผิดปกติเลยเด็ดขาด เพราะว่ามีการเอาลูกปลาตะเพียนขาวอะที่ไวต่อสารพิษอะมาเป็นตัวทดลองคุณภาพน้ำ ถ้าปลาตายเมื่อไหร่ แสดงว่าคุณภาพน้ำไม่ดี และทางประปาก็ต้องหยุดส่งน้ำเลยทันที เพื่อปรับปรุงน้ำนั่นเอง
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
น้ำเนี่ย เรารู้ไว้เลยว่าสรรพคุณมันมีมากมาย เราทั้งใช้ดื่มใช้ซักผ้าหุงข้าวและอื่นๆอีกมากมาย แต่เราเคยนึกรู้ไหมว่า น้ำเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยมันลดลงทุกวันทุกวันถึงตอนเนี้ยน้ำแต่ละที่ เช่นภาคอีสานภาคแต่ละภาคที่เราเห็นในข่าวเนี่ยน้ำก็แล้งมาก เราจึงต้องคิดกันแล้วว่า เราจะต้องประหยัดน้ำให้มากขึ้น แล้วใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ถ้าเราไม่ประหยัดน้ำในวันนี้ ภายภาคหน้าเราจะมีน้ำใช้อีกไหม
Fly, My life is so beautiful.